สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนพับจรวดที่ร่อนดีและร่อนไกลอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีการพับก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการพับกันเลยนะคะ มาเริ่มพับกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะ เราก็จะพับเส้นแบ่งครึ่งกลางกระดาษทางยาวแบบนี้นะคะ นี่นะคะ จัดส่วนมุมของกระดาษทั้งสองฝั่งให้ตรงกันค่ะ นี่นะคะ แล้วรีดได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เมื่อเปิดขึ้นนะคะ เราก็จะได้เส้นแบ่งครึ่งกลางทางยาวแล้วนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับส่วนมุมกระดาษนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เข้ามาพร้อมกันเลย ซึ่งวิธีนี้นะคะ ก็จะช่วยให้กระดาษทั้งสองฝั่งตรงกันนะคะ นี่นะคะ รีดได้เลย เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพับส่วนนี้นะคะ เข้ามาอีกหนึ่งครั้งนะคะ นี่นะคะ พับเข้ามาเลย อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ
ยาวไปยาวไป
นี่นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพับส่วนนี้นะคะ ลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ โดยที่เราจะให้ส่วนปลายแหลมๆส่วนนี้นะคะ ตรงกับขอบกระดาษด้านล่างนี้นะคะ
เบิ่งติล่ะ
นี่นะคะ จัดให้ตรงกึ่งกลางนะคะ แล้วรีดด้านบนได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพับส่วนนี้กลับขึ้นมานะคะ โดยให้ขอบส่วนนี้นะคะ มีความกว้างอยู่ที่ประมาณสองเซนนะคะ นะคะ พับขึ้นมาเลย ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพับเป็นเส้นทะแยงแบบนี้นะคะ นี่นะคะ โดยให้ขอบส่วนนี้นะคะ ติดกันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ พับเข้ามาให้ชิดกับขอบกระดาษส่วนนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วรีดได้เลย ขอบกระดาษก็จะเป็นเส้นตรงแนวเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ พับเข้ามาเลย นี่นะคะ พับให้เป็นแนวเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการพับครึ่งได้เลยค่ะ โดยที่เราจะประกบทั้งสองข้างเข้าหากันแบบนี้นะคะ นะคะ เราจะส่วนปีกทั้งสองฝั่งให้ตรงกันค่ะ แล้วรีดได้เลย เราจะออกมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการพับปีกนะคะ โดยที่เราจะเริ่มพับจากส่วนหัวก่อนนะคะ ให้ขอบด้านบนนะคะ ตรงกับขอบกระดาษด้านล่างส่วนนี้นะคะ นะคะ พับลงมาเลย ให้เริ่มพับจากส่วนหัวก่อนนะคะ นี่นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นะคะ ส่วนนี้กระดาษจะหนานะคะ เราก็ใช้มือค่อยๆบีบแบบนี้นะคะ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะกางออกนะคะ เพื่อที่จะพับส่วนท้ายนะคะขึ้นมานะคะ นี่นะคะ เราก็จะพับเป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เรากางออกค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดันขึ้นมาตามรอยที่เราพับไว้เลยค่ะ
หักเนาะ
นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกางส่วนนี้ขึ้นนะคะ นี่นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จรวดที่ร่อนไกลอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งวิธีการพับก็ไม่ยากเลย น้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด